ชายคนนี้ไม่เคยใช้กระสุนจริงเลย แม้เป้าหมายจะอยู่ใกล้ๆ เขากลับมุ่งไปที่รถ ยิงยางได้อย่างแม่นยำด้วยใช้เศษกระจก หลังจากบรรจุกระสุนปืนอัดลม และทำความสะอาดที่เกิดเหตุแล้ว เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อ FBI มาถึง ดูเหมือนอุบัติเหตุทางรถยนต์ธรรมดา ชายคนนี้ทำภารกิจสำเร็จได้ราบรื่น แต่ครั้งนี้มีบางอย่างรู้สึกผิดปกติ เจ้านายสั่งให้เขาไปรับเงินด้วยตนเอง เขามาถึงตรงเวลา แต่ทันทีที่ก้าวลงจากรถ มีคนเข้าทำร้าย เขารีบหาที่กำบังและหนี คนร้ายพยายามหนีด้วยมอเตอร์ไซค์แต่กลับติดทางตัน เมื่อเขากลับมา ชายคนนั้นกระโดดถีบเขาลง คนร้ายพยายามสู้แต่ไม่สามารถชนะได้ เขารู้ทันทีว่านี่อาจเป็นแผน จึงทำให้ที่เกิดเหตุดูเหมือนอุบัติเหตุอีกครั้ง และเขาก็หายตัวไปอย่างเงียบๆ คืนนั้นเขาได้รับข่าวร้าย อดีตแฟนสาวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ในวันงานศพ เขาไปเยี่ยมหลุมศพของเธอ ที่นั่นแฟนสาวคนปัจจุบันของเขาเล่าความลับสุดช็อกก่อนเธอจะเสียชีวิต อดีตแฟนสาวของเขากำลังตั้งครรภ์ลูกของเขา รายงานข่าวระบุว่าเธอถูกโจรสองคนฆ่าตาย ซึ่งต่อมาเสียชีวิตหลังจากขโมยเงินไป แต่ชายคนนั้นรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ด้วยสัญชาตญาณนักฆ่า เขาบุกเข้าไปในบ้านของเธอเพื่อสืบสวน และพบว่าเรื่องราวไม่เข้าท่า เขาจำลองสถานการณ์เกิดเหตุ และพบว่าโจรฆ่าเธอจริง แต่ได้เงินไปเพียงเล็กน้อย ซึ่งไม่สมเหตุสมผล จากนั้นเขาดูรายงานการชันสูตร และพบร่องรอยโซเดียมบาร์บิเทเรตในร่างกายของเธอ ยานี้มักใช้โดยนักฆ่ามืออาชีพ เพื่อดึงข้อมูลจากเหยื่อก่อนจัดฉากที่เกิดเหตุ ตอนนี้เขาเชื่อว่าโจรสองคนนั้นเป็นเพียงแพะรับบาป อดีตแฟนสาวของเขาน่าจะถูกฆ่าโดยนักฆ่ามืออาชีพ และวิธีการที่ใช้ก็เหมือนกับที่เพื่อนร่วมงานสองคนของเขาเคยทำ